ครับวันนี้นะครับหนุ่มเสือก็ ควบรถนะครับมุ่งไปสู่ที่ภูหินร่องกล้าครับ นะอันนี้ก็ขับขึ้นไปถึง บริเวณสันเขาเทือกเขาภูหินร่องกล้าแล้วนะครับ อยู่บริเวณ หน่วยพิทักษ์น้ำตกมันแดงนะครับจาก ทับเบิกนะครับไปที่ภูหินครับ บรรยากาศ ช่วงกลางวันก็เป็นแบบนี้ครับ พอไปถึงนะครับ จุดแรกเลยครับก็ที่ น้ำตกกังหันน้ำครับ ถ่ายทำน้ำตกก่อน ระยะน้ำตกที่ภูหินร่องกล้านะครับก็อยู่ที่ กรกฎาสิงหาสองเดือนครับที่ สวยนะครับเด่นชัดนะครับ แต่ก็มีน้ำตลอดปี นะครับ ในช่วงเดือนพฤศจิกาธันวายังมีเลยนะครับ แต่ถ้าว่าช่วงสองเดือนนะครับกรกฎาสิงหานี่นะครับนะ อันนี้บริเวณโรงเรียนการเมือง นะครับขึ้นจากน้ำตกมาแล้วครับเห็นไหมเมฆหมุนมาเลยครับ หมอกหมุนมาเลย เดี๋ยวไปชมข้างในครับ บริเวณ ที่ โรงเรียนการเมืองนะครับ เงียบสงบดี วันนี้ไม่มีนักท่องเที่ยวด้วยครับ วันจันทร์ นะครับ วันที่ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับ นะบ้านพักของสหายคำหลาย นะครับ เฟิร์น กนกนาลี สวยงามครับ ธรรมชาตินะครับ บ้านพัก อยู่ในป่านะครับ ท่ามกลางสายหมอกเลยนะครับ นี่บรรยากาศครับ ช่วงกลางวันเลยครับเนี่ย ประมาณบ่ายโมงครับ ฤดูฝนเป็นแบบนี้นะเห็นรถแทรกเตอร์นะครับ ตะคุ่มตะคุ่มอยู่นะครับ อนุสรณ์ ของ สมรภูมิภูหินร่องกล้าครับ